เริ่มเกี่ยวแล้ววันนี้ต้องทำคลิปค่ะเพจ
เท่าไหร่นะ
เจ็ดพันสี่ครับ แต่ขอเจ็ดพันเจ็ด
แล้วได้ไหมคะได้
ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่เขาให้ครับพ่อค้าใจดีวันนี้เจ๊ลงมาเอง
ขอบคุณค่ะเลิกเกี่ยวยังคะ
ครับ ยังยังเกี่ยวอยู่
จ้าน่ะแม่ว่าดีไหม
เออ ดีที่ต้องช่วยเนาะรัฐบาลต้องช่วยพวกเราที่
แล้วดีขาดทุนไหมขายได้เจ็ดพันเจ็ดไง
ขาดที่ หนูว่าลงทุนเยอะ ลงทุนเยอะจริงๆไม่โกหกเลย
นาดำหรือนาหวานเนี่ยแม่
ดำญาติน่ะขาดทุนไปสองหมื่นกว่า
สมมติว่ามีคนดูคลิปนี้แม่อยากบอกว่า
อยากให้หลวงช่วยสักหน่อยเพิ่มไปสักหน่อยเนาะให้มันได้ให้สมแบบว่าที่เราลงทุนไปอะอย่าให้ขาดทุนเยอะเนาะช่วยกันหน่อย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ช่วยเนาะฮะช่วยนะพี่พี่ทักษิณเนาะเออนายกหญิงช่วยหน่อยเนาะโอ้โหชาวบ้านจะแย่แล้วโอ้โห
ได้ค่ะหนูลง TikTok นะแม่นะ
ได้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 ช่วยนะนาย
ขอบคุณค่ะ จ้าขอบคุณค่ะ
ก ช่วยนะพี่ทักษิณช่วยหน่อยไหนๆกลับมาแล้วก็ช่วยชาวบ้านให้ได้เหมือนเดิมเด้อ เนาะ
ขอบคุณลูกค้าที่เอาข้าวมาขายฮามาดูแล ราคา เปียกล้มดำป๊าป๊าไม่เคยเกี่ยงป๊าป๊าซื้อดีราคาแพงทุกตัว อย่าลืมคิดถึงงานมั่งนะคะ